ไปทุกคนวันนี้มีอัปเดตรถฟรีเข้ามาเดี๋ยวพาไปทำว่าเอายังไง แต่ก่อนไปนี่มันมีปืนใหม่มานี่แบ็คโฮกัน ต้องจัดไหมต้องจัดไหมจัดไปก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปลองกัน แล้วก็เห็นมีรถคันนี้ใช่ไหมขายมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ขายได้น้อยมากเอาจริงๆอ่ะ <laughs> รูปร่างมันเหมือนรถคุณปู่รถคุณตาแบบมันแก่มันเก่าโอ้ฉันไม่รักรถเก่า no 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 มาวิธีที่จะทำ quest ก็ต้องมาแบบนี้ ทะเลทรายที่เก่าเจ้าเดิม มาเดี๋ยวประกอบรถแล้วก็ไปลุยกัน วันนี้มากับเจ้ารถคันนี้ รถ Back to the Future กลับคืนสู่อนาคต มาก่อนออกเดินทาง เฮ้ยเดี๋ยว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 ไหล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  ดันกลับหน่อยดันกลับหน่อย ก่อนออกเดินทางอย่าลืมติดอันนี้ไปด้วย น้ำมันน้ำมัน น้ำมันแล้วก็เครื่องยนต์กับหม้อน้ำติดไปก่อน จากนั้นก็ let's go ทุกคนออกเดินทาง อันนี้เราอาจจะต้องเดินทางกันไกลประมาณนึงนะ ความเร็วมันก็ทะลุ 300 ไปแล้วนะเนี่ยแต่แบบ ตัวเลขนี่ไม่ดูเร็วเท่าไหร่เลย ช่วงนี้คนน่าจะหนีไปตกปลากันหมด รู้สึกคนมาขับรถน้อยมากอะคนหนีไปตกปลาเยอะมากเลย รู้สึกรถคันนี้มันออกห่วยลงยังไงไม่รู้ ความเร็วมันเร็วจริง แต่ว่าค่อนข้างที่จะสะบัดซ้ายสะบัดเนี่ยเนี่ยสะบัดอีกแล้วเห็นปะคือมันสะบัดบ่อยมากเลยเนี่ย ขับมาตั้งแบบเนี่ยนานแล้วนะ เป็น10นาทีแล้วอะแต่ยังแบบ เพิ่งถึงแค่2,000เองอะคือรถมันหมุนอยู่กับที่อยู่อย่างเงี้ยลำบากมากเลยร้านค้าเยอะมากเลยนี่ระหว่างทางที่ผ่านมานี่ ประมาณ5ล้านแล้วนะเนี่ย เยอะเหลือเกิน นี่นี่นี่หมุนหมุนอีก หมุนแล้ว control ยากด้วยพอความเร็วมันเลย300อ่ะ แล้วไหนๆช่วงนี้คนก็หนีไปตกปลากันเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะหนีจากทะเลทรายไปตกปลากันบ้างทุกคน จากราชาทะเลทรายจะมุ่งหน้าสู่ราชาแห่งท้องทะเลนี่จะกลายเป็นราชาโจรสลัดไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอพวกโจรป่าโอ้โหไอโจรป่าอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวตกสะพาน ถึงตรงนี้อย่าลืมจอด เก็บน้ำมัน2ถังนี้ไปด้วย ของมันจำเป็นต้องมีของมันจำเป็นต้องใช้ติดไปติดไป ต้องข้ามสะพานนี้ไปให้ได้นะ ยังไม่ถึงนะ เป้าหมายของ quest ยังไม่ใช่ตรงนี้ ต้องข้ามสะพานนี้ไปก่อน ตอนนี้มันก็น่าจะข้ามสะพานได้หมดแล้วใช่ไหมทุกคนน่าจะผ่านจุดนี้มาได้กันหมดแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เอาล่ะทุกคนเรามาถึงจุด quest กันแล้วนี่ ตรงนี้ 7,000 เห็นไหมตรงนี้ 6,900 นี่แหละ 7,000 นี่แหละ นี่รถใหม่ รถใหม่ของเราอยู่ตรงนี้ อันดับต่อไปก็คือเราจะต้องทำการประกอบรถใหม่คันนี้ให้เสร็จ มาประกอบ ซึ่งที่เนี่ยอะไรอ่ะจะไม่พอหรอก เฮ้ยล้อสวยนะเนี่ย เฮ้ยทำเล่นไป มีประตูอ่ะ เดี๋ยวเราต้องดูนะว่าขาดอะไรบ้าง ที่ขาดตอนนี้ก็คือกระโปรงหน้า เครื่องยนต์หม้อน้ำเรามีเครื่องยนต์กับหม้อน้ำมา หม้อน้ำหม้อน้ำโอเค แล้วก็เครื่องยนต์ แต่ถ้าใครจะไม่เอามาก็เดี๋ยวค่อยเอาคันของเราใส่ก็ได้ มา โอเค ตรงนี้หมดแล้ว โอเค ประกอบแล้วจะขาดอะไรอีก ช่วยกันจำด้วยนะ กระโปรงหลังหนึ่งนะ แล้วก็ล้อหน้า อีก2อันฝากระโปรงหน้า1อันประตู1อัน ล้อ2กระโปรงหน้าประตูแล้วก็ประตูหลังจากนั้นเราก็ทำการขับรถต่อทุกคนไปเอาของอะไรมาประกอบรถให้ครบอะไรก็ขับตรงไปข้างหน้าอีกนิดนึงจากตรงเมื่อกี้คือ 7,000 นะอย่าลืมจากนั้นพอเราขับมาถึง 7,800 เนี่ยมันจะมีนี่สุสานรถตรงนี้แหละคือแหล่งหาอุปกรณ์ซ่อมรถของเราเอาละจอได้เลยไปหาอุปกรณ์ซ่อมรถกันหม้อน้ำไม่เอาเดี๋ยวเราขาด ประตูอันนี้กระโปรงหลัง แล้วก็ล้ออันนี้เอาไม่ได้ล้ออยู่นี่1อันเมื่อกี้ขาดล้อ2นี่ประตู สำหรับจุด 7,700 มันจะมีเท่านี้อีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปเอาของแต่จริงๆอันนั้นต้องแวะก่อนนะต้องบอกว่าอันนี้พามาดูรถก่อนอีกจุดหนึ่งที่ต้องแวะก็คือจุด 5,800 เพราะงั้นไทม์ไลน์จริงๆคือต้องแวะ 5,800 ก่อนแล้วมาแวะที่ 7,000 แล้วก็มา 7,700 นะตรง 5,800 เราจะเจอบ้านหลังนี้ก่อน ตอนแรกลืมพาแวะไงนี่เราต้องมาบ้านหลังนี้ก่อนแล้วก็เอานี่กระโปรงหน้าที่อยู่บ้านหลังนี้คือของมันจะกระจัดกระจายกันแล้วก็ยางอีกหนึ่งเส้นจะอยู่ตรงนี้ ครบหรือยังน่าจะครบแล้วประตูนี้ไม่ต้องเอานะอันนี้ใช้ไม่ได้จากนั้นก็หลังจากเก็บของครบแล้วนะก็มุ่งหน้าไปได้เลยอันดับแรกอย่าลืมนะแวะที่ 5,800 ก่อนตอนแรกลืมบอกไงแล้วก็ต่อไปก็เอาของไปประกอบที่ 7,000 แล้วก็แวะไปที่ 7,700 เพื่อเอาของมาประกอบให้รถเป็นรถเต็มคันนะสำหรับของที่มันบั๊กสำหรับแบบว่าวางแล้วมันแปะไม่ได้อะ ให้วางลงก่อนนะวางลงไปเลยแล้วค่อยกดหยิบแล้วแปะอีกทีนึงมันจะแปะได้อ่ะมาประกอบเมื่อกี้ประตูใช่ไหมประตูคันหนึ่งนี่ประตูที่ถูกต้องอยู่นี้ยางต้องเป็นยางของมันด้วยนะ เก็บไม่ครบไม่ได้ปลดล็อกนะรถไปเอาของอันอื่นมาใส่ไม่ได้นะกระโปรงหน้าแล้วก็กระโปรงท้ายกระโปรงท้ายเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนี่ปลดล็อก quest เรียบร้อยทุกคนถ้าประกอบถูกมันจะบอกอย่างนี้เลยว่าเอาละพวกแกปลดล็อก Redline 300คันนี้เรียบร้อยแล้วมาเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวไปทดสอบประภาพติสิทธิ์ให้ดูประสิทธิภาพยังไงเราตอนนี้เราใส่เครื่องแบบของเดิมๆของไอ้นุ่มนิ่มมันด้วยนะไปฟังเสียงโอ้ย ให้เบรกมือเบรกมือลืมเฮ้ยอะไหนลบหน่อยลบหน่อยคันเก่าลบไป คันใหม่เขาจะวิ่งโหติดจัดเลยเดี๋ยวต้องออกฝั่งขวาออกฝั่งขวาโอเคโยกถอยโยกถอยแป๊บ มาได้แล้วความแรงเป็นยังไงความเร็วเป็นยังไงไหนดูดิ ความเร็วโดยใช้เครื่องยนต์ของเจ้านุ่มนิ่มเนี่ยมันแบบเฮ้ยก็ขึ้นอยู่นะนี่ร้อยกว่าแล้ว120แล้วนี่ร้อยน่าจะ106หรือเปล่ามีไฟอยู่มีไฟอยู่โอเค โอเคสวยงาม204เฮ้ยความเร็วดีนะเนี่ยทำเล่นไป ดูเป็นรถคลาสสิกแต่ว่าเฮ้ยความเร็วใช้ได้เลยเนี่ยหลังจากประกอบครบแล้ว quest ผ่านเรียบร้อยก็จะได้ไปอยู่ในตัวอย่างนี้โอ้โหโคตรเท่เลยเฮ้ยทรงแบบ Skyline เลยอะเฮ้ยสวยสวยไหนไหนรถใหม่อยู่ไหนรถใหม่อยู่ไหนโอ้มาแล้วรถใหม่ลองประกอบก่อนลองประกอบก่อนโอ้ย เดี๋ยวจะไปลองเครื่องเดิมๆของเจ้าแดงน้อยนี่ให้ดูเฮ้ยว่าเครื่องเดิมๆของเจ้าแดงน้อยเองนี่มันแรงหรือเปล่าเมื่อกี้ใช้เครื่องนุ่มนิ่มค่อนข้างจะแรงเฉยเลยว่ะแรงแบบหน้าโต๊ะกระจายกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วมีน้ำมันมาให้ด้วยเหรอโหยคุ้มคุ้มเฮ้ยต้องไปทำแล้วว่าใครยังไม่ได้ไปทำ quest นี้รีบไปทำเลยแล้วก็มีท้ายให้เกี่ยวด้วยนี่สามารถลากรถพ่วงได้ด้วยมาเหมือนเดิมที่ 1,000 เมตรเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูว่ากินประสิทธิภาพอะไรเยอะไหม สวยอยู่นะสวยแบบคลาสสิกคลาสสิกอะอย่างเงี้ยชอบอยู่ไม่ใช่แบบอันนั้นมันเก่าเกินมันแบบยุครถแบบ80 90มันก็ไม่ไหวมันเก่าเกินอะมันไม่ใช่90ด้วยมันรถอะไรนะยุค80ถึงยุคแบบเก่ากว่านั้นอีกอะเป็นรถรุ่นแรกๆอย่างนั้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นั้นอะความเร็วตั้งต้นก็เฮ้ยแป๊บเดียวนะกดแป๊บเดียวนี่204 208ความเร็วเฮ้ยขึ้นเร็วเนี่ยทำเล่นไปเจ้าแดงน้อยนี่สุดว่ะสุดว่ะเฮ้ยขึ้นมา206ความเร็ว limit 206เฮ้ยนี่ถ้าใส่ล้อโตอีกนี่น่าจะไปทะลุ300สบายๆนะแต่เราวัดประสิทธิภาพกันที่ 1,000 ก่อนทุกคนแต่ว่าอัตราเร่งการออกตัวนี่ค่อนข้างช้านะคือถ้าแบบถ้าหยุดแล้วออกตัวใหม่เนี่ยคือช้าเลยแบบหนืดมากแต่ว่าความเร็วปลายใช้ได้ตัวเลขด้านบนวิ่งเร็วดีเอาล่ะกำลังจะครบ 1,000 เมตร 1,000 เมตรเรียบร้อยดับเครื่องดับเครื่องแล้วนะดับเครื่องแล้วดับเครื่องแล้วโอเคอาการถลายอะไรไม่ค่อยมีอันนี้ดีอันนี้ดีถือว่าใช้ได้มาดูการกินหน่อยเฮ้ยกินน้ำมันเครื่องแค่ 0.1 กินน้ำแค่ 0.1 เฮ้ยโอเคเลยเนี่ยคันเนี้ยน้ำมันหายไปแค่ 0.4 เองเฮ้ยถือว่าโอเคมากมาเดี๋ยวเราลองทำการเปลี่ยนเป็นยางล้อโตแล้วเดี๋ยววัดประสิทธิภาพกันดูใหม่ทุกคนว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าอาจจะแรงขึ้นอาจจะเร็วขึ้นหรืออาจจะช้าขึ้นจมเลยก็ได้เหมือนกันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเกมนี้ไปไปไปล้อโตล้อโตเป็นไงขอดูหน่อยอัตราเร่งหนืดหนืดเลยอัตราเร่งนี่คือหนืดเลยอัตราเร่งคือแบบขึ้นช้ามากครับผม ดูขึ้นช้ามาก60โอ้โหแบบช้าจัดเลยถ้าล้อโตนี่คือแบบอัตราเร่งไม่ไหวอะถ้าใช้ล้อเดิมน่าจะขับเพลินๆสนุกกว่าเวลาเราไปแวะตามบ้านจะได้ไม่ต้องรู้สึกหงุดหงิดแบบเวลาที่เราจะต้องแบบเหยียบคันเร่งออกตัวเร็วๆเพื่อจะรีบไปเนี่ย204โอ้ขึ้นช้ามากขึ้นช้าจัดเลยคันนั้นคือ100เมตรก็ขึ้น204แล้วนี่มา300เมตรเพิ่งจะ204แต่ทะลุมาแล้วนะ208แล้วมาความเร็วไปได้เท่าไหร่ตอนนี้290ทำไมอันนี้มัน204 206 208แล้วมันมา209 300วะเข็มไม้หลอกๆนะเนี่ยมันควรจะเป็น320หรือเปล่าตรงนี้เขียนเลขผิดหรือเปล่าเนี่ยมาทะลุ300 300ยังไหลต่อแต่ที่คือความเร็วไปเอาแบบขับทางไกลก็คือกินเรียบ320แน่นอนตรงนี้มี320แน่นอน304ยังต่ำตอนนี้304ละยังไปอีกเปล่า306ก็ได้อีกยังได้อีก306ไปแล้วเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ย306แต่ยังไม่หยุดยังไปได้ต่อแต่เริ่มนิ่งนะเข็มเริ่มนิ่งนะน่าจะประมาณ305 306ประมาณนี้ไม่เกินนี้ละไม่เกินละได้แค่นี้แหละ limit สุดละ305 306โอเค เดี๋ยวใน part ถัดไปเดี๋ยวเรามารีวิวปืนอันนั้นมาให้ดูนะ ปืนอะไรนะแบ็คโฮใช่ไหมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองเอาไปถล่มซอมบี้กันดูทุกคน ไปแล้ว รักนะจ๊ะทุกคน ว้าวว้าวว้าว